ภายใต้บริบททางสังคม และเทคโนโลยีที่มีการเปลี่ยนแปลงอย่างรวดเร็ว กองทัพอากาศมีหน้าที่เตรียมกำลังกองทัพอากาศให้มีความพร้อมในการปฏิบัติภารกิจเพื่อการป้องกันประเทศ และสนับสนุนการพัฒนาประเทศตามที่กฎหมายกำหนด โดยยุทธศาสตร์กองทัพอากาศได้กำหนดเป้าหมายในการขับเคลื่อนกองทัพอากาศเพื่อมุ่งสู่วิสัยทัศน์กองทัพอากาศชั้นนำในภูมิภาค One of the best Air Forces in ASEAN โดยส่วนสำคัญในการขับเคลื่อนให้กองทัพอากาศให้มุ่งไปสู่เป้าหมายที่กำหนดไว้คือกำลังพลที่มีคุณภาพ การได้มาซึ่งกำลังพลที่มีคุณภาพนั้น กรมกำลังพลทหารอากาศได้มีการบูรณาการการดำเนินการตามวงรอบการบริหารกำลังพล โดยกำลังพลกองทัพอากาศทุกคนที่ผ่านกระบวนการสรรหากำลังพลที่มีคุณภาพมาแล้วนั้น จะต้องได้รับการอบรมแบบธรรมเนียมทหาร และความรู้ที่สำคัญต่างๆ ก่อนที่จะบรรจุเข้ารับราชการในกองทัพอากาศ โดยมีวัตถุประสงค์เพื่อให้กำลังพลทุกคนมีความพร้อมก่อนการปฏิบัติหน้าที่ราชการ มีความรู้ในภาพรวมของกองทัพอากาศประกอบด้วยภารกิจ วิสัยทัศน์ ยุทธศาสตร์ ค่านิยมหลัก วัฒนธรรมองค์กร และการปฏิบัติตามกฎระเบียบแบบธรรมเนียมที่กำหนด รวมถึงแนวทางในการบริหารจัดการกำลังพล ทั้งในด้านของการปฏิบัติงาน การพัฒนาความรู้ความสามารถ การสวัสดิการ สิทธิกำลังพล และเส้นทางความก้าวหน้าในอาชีพเป็นต้น
ครับวันนี้นะครับเราก็มีการอบรมข้าราชการที่บรรจุใหม่ เข้ามารับราชการในกองทัพอากาศ ในวันนี้เราต้องหล่อหลอมให้ทุกคนมีความเป็นทหารอาชีพ รู้ว่าทหารอากาศจำเป็นจะต้องรู้อะไรบ้าง ต้องทำอะไรบ้าง ทุกตำแหน่งมีความสำคัญอย่างยิ่งกับ กองทัพอากาศ การที่เครื่องบินจะออกรบได้ ต้องใช้ทุกคนที่อยู่ในกองทัพอากาศช่วยกัน
มีความภูมิใจที่ได้เป็นส่วนหนึ่ง แล้วก็มุ่งมั่นและตั้งใจที่จะนำความรู้ที่ได้ร่ำเรียนมานะครับ ช่วยพัฒนากองทัพอากาศ รวมถึงประเทศชาติของเราครับ
รู้สึกว่าอาชีพนี้มันเป็นอาชีพที่มีเกียรติและศักดิ์ศรี การที่เราจะนึกถึงผลประโยชน์ส่วนรวมมากกว่าส่วนตนค่ะ ภูมิใจที่ได้เข้ามาอยู่ในจุดนี้ ได้เข้ามาใส่เครื่องแบบนี้
หนูก็ดีใจที่หนูได้เป็นส่วนหนึ่งในการที่จะร่วมกับกองทัพอากาศในการพัฒนาประเทศต่อไปค่ะ ขอบคุณค่ะ
กรมกำลังพลทหารอากาศมุ่งมั่นที่จะพัฒนาบริหารจัดการกำลังพลของกองทัพอากาศในทุกด้าน เพื่อให้ได้มาซึ่งกำลังพลที่มีคุณภาพ สนับสนุนการขับเคลื่อนกองทัพอากาศให้ไปสู่เป้าหมายตามวิสัยทัศน์กองทัพอากาศชั้นนำในภูมิภาค One of the best Air Forces in ASEAN.